สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาวจุมเรียบซัวพี่น้องชาวขแมร์ บิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมาขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 และปัญหาเศรษฐกิจไปด้วยกัน ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ วันนี้พบกันวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 8 ปีขานนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ นางเอกหน้าหวานจากค่ายช่อง 3 HD นะครับอดีตคนรู้ใจของพระเอกหนุ่มจากค่ายช่อง 7 HD ซึ่งกำลังจะมีงานวิวาห์ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นี้วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณเบลล่าราณีแคมเปญนะครับเจ้าแม่พรีเซนเตอร์แห่งยุคนะครับ กับอดีตคนรู้ใจนะครับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศนะครับคบกันมานาน 9 ปีไม่ได้แต่งนะครับแต่คุณเวียร์คบกับคนรู้ใจนอกวงการเพียง 1 ปี กับประกาศงานวิวาห์นะครับต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยนะครับ นางเอกหน้าหวานนั้นมีทั้ง ความสวยรวยเก่งแล้วก็เป็นนางเอกแถวหน้าด้วยนะครับ ในเรื่องงานนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นแต่พอเรื่องความรักหรือคู่ครองนะครับมาถึง กลับกลายมาอยู่ด้านท้ายนะครับช่างเดินสวนทาง กับงานอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตากันนะครับ ขอเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อช่วงปลายปี 2564 นั้นคุณเบลล่าประกาศยุติความสัมพันธ์กับพระเอกต่างค่ายนะครับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ซึ่งคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีเลยทีเดียวเชียวนะครับเหลือไว้เพียงความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง จากกันด้วยความเข้าใจนะครับเรื่องเซอร์ไพรส์ตามมาอีกเล็กน้อยนะครับ คุณเวียร์นั้นได้ประกาศเปิดตัวหวานใจคนใหม่แบบพร้อมแต่งนะครับงานวิวาห์จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นี้โดยฝ่ายชายคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้น ชี้แจงแถลงข่าวในวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตความรักของนางเอกหน้าหวานนะครับมากความสามารถท่านนี้นะครับ คู่คุณเบลล่ากับคุณเวียนั้นผมเคยวิเคราะห์ไว้เมื่อ 9 เมษายน 2563 ในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ ไว้ว่านะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่โฉลกกันนะครับมีจุดเสียหายหลายจุดโดยเฉพาะในดวงของคุณเบลล่าราณีแคมเปญนะครับหากมีโอกาสแต่งงานไม่ควรจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับ ถึงวันนี้แล้วนะครับเรื่องความรัก return ของคู่นี้คงต้องตัดไปนะครับเพราะว่าฝ่ายชายคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นประกาศวิวาห์กับสาวนอกวงการนามว่าวิกกี้นะครับในวันที่ 17 กรกฎาคม 65 นี้นะครับพร้อมโชว์ทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 65 โชว์ก่อนแต่งด้วยนะครับที่ผ่านมานะครับเป็น double surprise หรือเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาของคุณเบลล่ากันนะครับ คุณเบลล่าราณีแคมเปนนั้นเกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 นะครับตรงกับวันอาทิตย์แรม 12 ค่ำเดือนอ้ายเดือน 1 นะครับ ปีมะเสงอายุปัจจุบันคือ 32 ปี 6 เดือนกับ 17 วันอายุย่าง 32 นะครับเอาโทษนะฮะ 33 นะครับพื้นดวงชะตานั้นจะขอกล่าวคร่าวๆนะครับเพราะว่าโพสต์ไว้หลายครั้งแล้วนะครับอยากให้ท่านผู้ชมที่มีความสนใจในดวงชะตาของคุณเบลล่านั้นให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงเบลล่าราณีแคมเปญนะครับในช่อง YouTube นะครับจะพบหลายคลิปเลยทีเดียว คุณเบลล่านั้นเป็นคน กล่าวคร่าวๆนะครับคุณเบลล่านั้นเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับแล้วก็เป็นผู้นำใจคอกว้างขวางนะครับแล้วก็เดือนเกิดมีดาวอาทิตย์กุมด้วยนะครับคนที่เดือนเกิดและ วันเกิดเป็นดาวเดียวกันเนี่ยจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงค่อนข้างมากและกล้าตัดสินใจนะครับโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะสุภะนั้น มี 11 ราชาโชคนะครับดาวอังคารมีมหาอุดแล้วก็ทาสามี 16 โสรสมหามงคล จะเป็นมากกว่าศิลปินนะครับอาจเป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคตได้สบายมากนะครับหรืออาจจะเป็นผู้จัดละครก็เป็นไปได้ความสามารถหลากหลายนะครับฝีมือการแสดงก็เข้าสู่ขั้นเทพนะครับกวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาหลายสำนักนะครับถือเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์แห่งยุคด้วยซ้ำไปด้วยนะครับ ความรักคู่ครองนั้น ต้องขอบอกว่าความรักกับงานของคุณเบลล่านั้นเดินสวนทางกันซะเหลือเกินนะครับจุดเสียหายในดวงชะตาเรื่องความรักนั้นมีหลายจุดนะครับ1ดาวศุกร์ความรักนั้นไปกระทบอริไปกระทบมรณะไปกระทบนาวังและเป็นกาลกินีในทักษาและเป็นในกาลกินีในพื้นดวงนะครับ รักกับใครไม่ค่อยสมหวังนะครับเต็มไปด้วยอุปสรรคและมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในนั้นมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะก็ไปกระทบหินะซึ่งเสถียรภาพความรักสั่นคลอนนะครับ ปัตตนิคู่ครองนั้นไปกระทบมัชชิมาแปลว่าผันผวนนะครับคบกันดีๆอยู่โอกาสเลิกก็เลิกกันแบบงงๆนะครับแต่ดวงนี้ถ้าแต่งก็จะมีการแต่งแบบงงๆเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะโง่เฮงนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับลักษณะ เป็นลักษณะของสวยแต่อาภัพเรื่องคู่ครองนะครับด้วยโหนกแก้มที่สูงทั้งสองข้างและใบหน้ารูปไข่นะครับ ถึงบอกท่านผู้ชมว่าคุณเบลล่าราณีนั้นดีทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องความรักนะครับมาดูในปีจรนะครับในช่วงอายุ33 32ย่าง33นี่แหละก็คือธันวา64ถึงธันวา65จุดเด่นจะไปอยู่เรื่องงานนะครับผู้อุตสาหะไปกระทบกัมมะงานตรึมนะครับมีโชคก้อนใหญ่จากเรื่องทรัพย์แต่ว่าไม่ใช่สัตว์สองเท้านะครับเพศตรงข้ามก็ยังนิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่ในเรื่องความรักจุดสำคัญนะครับเรื่องความรักจะไปอยู่ที่อายุ33ย่าง34คือประมาณธันวา65ถึงธันวา66นะครับ บริวารไปกระทบปัตตนิมีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตนะครับความรักดาวศุกร์เป็นสีในทางทักษารักครั้งใหม่เป็นไปได้แต่ก็จะไม่เปิดเผยเท่าใดนักเพราะว่าดาวศุกร์นั้นไปกระทบมรณะนะครับแต่รักครั้งใหม่มีแน่นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นรักครั้งใหม่กับคนเก่าๆหรือคนใกล้ตัวนะครับเพราะพระยังไปกระทบบริวารและไปกระทบตนุนะครับ ในดวงชะตาคุณเบลล่านั้นมีจุดบกพร่องเรื่องความรักคู่ครองเสียหายหลายจุดนะครับถ้าแต่งแบบเป็นทางการต้องมีมากกว่า1ครั้งนะครับ ดวงชะตานี้นะครับ หรือคนที่มีดวงชะตาแบบนี้ท่านผู้ชมด้วยนะครับไม่ควรจดทะเบียนสมรสเท่านั้นดีที่สุดนะครับให้อยู่กันแบบเข้าใจนะครับเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะครับไม่ต้องผูกมัดกันนะครับอย่างที่สำคัญดวงชะตาแบบนี้ถ้าได้คนรู้ใจเป็นคนเพศเดียวกัน หรือหญิงต่อหญิงนะครับชายต่อชายความเสียหายก็จะลดลงนะครับในดวงคุณเบลล่า อาจมีคนรู้ใจนะครับเป็นเพศหญิงนะครับเพศเดียวกันก็มีโอกาสเป็นไปได้และจะส่งเสริมดวงชะตาด้วยซ้ำไปนะครับดวงชะตาของคุณเบลล่า ให้มีความรักแบบเข้าใจไม่ต้องเปิดตัวคงสถานะความเป็นคู่คนรู้ใจนะครับแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องหวือหวานะครับ จะว่าไปเรื่องการแต่งงานของคุณเบลล่านะครับถ้าอาจจะมีการเกิดขึ้นจริงๆจะไปอยู่ในช่วงอายุ37ย่าง38โอ้อีกหลายปีนะครับ หากย้อนกลับไปดูเรื่องราวความรักที่ผ่านมากับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับต้องขอบอก FC ของทั้งสองท่าน ดังนี้นะครับถือว่าเป็นความ <coughs> โชคดีนะครับเป็นบวกกับทั้งสองคนนะครับเพราะว่า ในดวงชะตาของทั้งสองคนเนี่ยนะครับถ้าแต่งงานกันโอกาสเลิกลามีแน่นะครับในดวงโดยเฉพาะในดวงของคุณเบลล่านั้นจะมีโอกาสแต่งงานมากกว่า1ครั้งนะครับดวงชะตาของคุณเวียร์นั้นมีความเสียหายเรื่องคู่ครองน้อยกว่าคุณเบลล่ามากนักนะครับเมื่อจับคู่กับคุณวิกกี้ก็ถือว่าโฉลกต้องกันนะครับส่งเสริมดวงชะตาทั้งสองคนนะครับ คุณเบลล่านั้นเป็นโสดชื่อเสียงกับเป็นบวกมากกว่ามีคู่ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็คุณเวียร์และคุณเบลล่าแยก ทางกันนะครับถือว่า ก่อนแต่งนั้นถือว่าเป็นความโชคดีนะครับเพราะว่าไม่สร้างรอยด่างให้กับชีวิตของทั้งสองคนระหว่างเส้นทางนั้นก็ทำให้ FC ของทั้งสองท่านนะครับมีความสุขนะครับจากกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับพบกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับดังคำ ที่พุทธเจ้าสอนไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกนะครับสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม <coughs> พอจะขมวดปมนะครับ เรื่องราวชีวิตความรักของคุณเบลล่าหลังคุณเวียประกาศแต่งงานดังนี้นะครับดวงชะตาของคุณเบลล่าเรื่องความรัก <coughs> นั้นเดินสวนทางกับเรื่องงานนะครับจุดเสียหายเรื่องคู่ครองของคุณความรักคุณเบลล่านั้นเสียหายหลายจุดนะครับช่วงอายุ32ย่าง33คือราวธันวา64ถึงธันวา65เรื่องแต่งงานความรัก ยังไม่ถือว่าโทษนะฮะเรื่องความรักนะครับยังไม่ค่อยโดดเด่นนะครับแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้ามีการทรงตัวนะครับช่วงอายุ33ย่าง34เนี่ยคือราวธันวา65ถึงธันวา66อาจมีเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันเข้ามาในชีวิตนะครับแต่จะเป็นแบบเรียบๆไม่หวือหวารักครั้งใหม่แต่คนรู้ใจอาจเป็นคนเก่าๆนะครับใกล้ๆตัวดวงชะตานี้ต้องบอกว่า รักแบบเข้าใจนะครับ ไม่อยู่กันประจำและไม่จดทะเบียนสมรสถึงจะดีนะครับดวงชะตานี้รักเพศเดียวกันความเสียหายจะลดลงนะครับ เรื่องแต่งงานนั้นถ้าจะมีเป็นเรื่องเป็นราวอีกทีก็จะประมาณสักอายุ37ย่าง38อีกหลายปีนะครับที่ผ่านมาคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้น แยกกันถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ เพราะถ้าแต่งงานเลิกกันเนี่ยจะเป็นการสร้างรอยด่างให้ทั้งสองคน เมื่อแวบไปดูนะครับ ในดวงชะตาคุณเบลล่ากับคุณโป๊ปธนวัฒน์สักนิดหนึ่งนะครับถ้าคู่นี้นะครับเป็นคู่จิ้นมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ไม่ต้องเป็นทางการนะครับให้รู้กันในทีก็พอนะครับด้วยเหตุที่ดวงชะตาของคุณโป๊ปเองก็มีความเสียหายหลายจุดไม่แพ้คุณเบลล่าเช่นเดียวกันนะครับคู่จิ้น จะส่งเสริมชื่อเสียงของกันและกันนะครับเคมีเข้ากันเข้ากันอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องราวของคุณเบลล่าก็ดังที่กล่าวมานะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณเบลล่าในโอกาสที่เหมาะสมต่อไปนะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับหรือผู้ที่ทำสื่อนะครับ คลิปที่ผมโพสต์ไว้นั้นยินดีนะครับให้นำไปเผยแพร่ทั้งภาพและเสียงโดยด้วยความยินดีนะครับเรื่องลิขสิทธิ์นั้นอาจไม่ถูกแต่ที่ไม่ได้อนุญาตนะครับแต่เรื่องความรู้สึกแล้วกลับถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณที่ ผู้นำสื่อได้นำไปเผยแพร่นะครับถือเป็นให้การให้เกียรติในตัวกับผมนะครับยินดียิ่งนะครับ นำไปเผยแพร่ไม่มีปัญหาใดๆนะครับมีปัญหาชีวิตนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาเวลาประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ 081-1599996 นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ